กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอยู่ผมบังเกอร์นะครับ วันนี้ผมมาเล่น Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบหกจุดสองสองหนึ่ง นะ ไอ part หนึ่งนะ วันนี้ผมมาเล่นครั้งแรกเลย Minecraft ไม่ได้เล่นมานานมาก เดี๋ยวเรามาตัดไม้ก่อนเลยอย่างแรก มา เท่าที่ผมเดินดูมาเมื่อกี้เหมือนผมเห็นแต่ไก่เลยนะ แม่งเจอแต่ไก่ทำไมสุ่มซื้อมาแม่งดีๆทั้งนั้นเลย เมื่อกี้ตอนผมเกิดมาเหมือนเห็นเป็นทะเลด้วย เดี๋ยวจะลองไปวิ่งไปดูแถวๆนั้นดู คาบให้หมดเลย เราไม่รู้ว่า safe zone เราจะอยู่ตรงไหน ตั้งตรงนี้ก่อน ผมต้องรีบเลย ขวาน โอเค ขวาน อย่างแรกต้องครับ ขวานขุดไม้ก่อน อย่างแรกคือต้องขุดไม้อะ ไม่ขุดไม้คือแบบ อยู่ยากไง ไป แม่งขุดกับมือด้วยประเด็น สุดๆ เกมเองแบบสุดยอดนะ เมื่อก่อนผมก็เล่น Minecraft มา นานแล้วนะ เพราะว่าเราขุดไม้ไปก่อนก็ได้ นี่ นี่ โอเค อีกสักต้นหนึ่งก็ได้มา ตรงนี้เนี่ย ผมไม่รู้ผมจะอยู่ตรงไหนเป็นหลักเป็นแหล่งแล้วนึงนะ แต่เมื่อกี้ผมจะไปสร้างบ้านอยู่ริมทะเลนะ ใจผมเนี่ย อยู่ริมทะเลน่ะดี ที่ร่มรื่นดีครับ ออกห่างจากตัวเมืองไป ไม่ใช่ตัวเมืองที่สัตว์ ไม่ใช่ ไอ sorry นะ ไม่ใช่ตัวเมืองออก อุ้ย เกือบตกหลุมรัก ผมไม่เจอไก่เลยว่ะ นี่ไง ตรงนี้ ตรงนี้มีให้ขุด ผมสร้างไว้ตรงไหนดีวะ บ้าน ตรงนี้ก็ได้เนี่ย ตรงนี้คือน้ำ โอ้ยเหี้ย ตรงนี้คือน้ำ ถ้าเราสร้างตรงเราต้องสร้างใส่ตรงไหนวะ เออ ผมรู้แล้วผมจะสร้างตรงไหน อุ้ยถ้ำว่ะ เข้าไปขุดถ้ำก่อน ฮะ เข้าไปขุดหินนะ พูดผิด ขุดมันสัก เท่าไหร่ดี ยี่สิบ อ๋อ นึกว่าถ้ำเล็ก ถ้ำเล็กนิดเดียวนะ ไปก่อน ปึ๊บ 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 โอเค พอละ เรา นี่สร้างแถวๆตรงนี้ได้นะ นี่ตรงนี้มันเป็นน้ำอ่ะ ผมชอบสร้างแถวๆตรงเนี้ย แบบริมน้ำอะไรเงี้ย แต่มันไม่เหมาะกับผมว่ะ ผมชอบริมน้ำด้วย แต่มัน ขอขุดหินก่อนเลย เอาสัก เราเอามาถมไอ้นี้ ปั๊บ ปึ๊บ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  ปั๊บ อุ้ย อีกแปดอันเลยเหรอ เยอะไปมากเลย แม่งนานหรอผมว่าแบบเนี้ย ผมไปได้เรื่อยๆไงประเด็นนะ โอเค ชัวร์ละ มา แต่ถามว่าผมสร้างตรงนี้ไหมผมไม่ได้สร้างตรงนี้หรอก ผมจะสร้างใกล้ๆนี้ นี่ตรงนี้เลย วาง ปึ๊บ เตาผิง ปึ๊บ ผมไม่เจอฐาน คาบไม้ก่อน จีบ โอเค อุ้ย เมื่อกี้เซิร์ฟแม่งโหลด สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค เราจะ ทุบกระจกอันนี้ เอ้ย ทุบไอ้ไม้ เอาไอ้เหี้ย เราจะทุบไม้สองอันนี้ โอเค เราก็จะสร้างเป็น ตัว ประตูขึ้นมา โครงบ้านประตู ไอ้เหี้ย skeleton เวนแต่ไกลเลย รีบสร้างบ้านเนี่ยตอนนี้ ผม ผมเริ่มกลัวเว้ย ผมกลัวอะไรพวกนี้ปะ กลัวจริงสละ เฮ้ยทำไมมัน มัน มันเหมือนจะมืดแล้ววะ เฮ้ย เอ็งใจร้อนนะว่าเฮ้ย เรายังไม่ทำอะไรเลยนะ แม่งรีบมืดเกินไปบางที เราดูก่อน ปั๊บ เจาะสองอันนี้ กูติดไปนี้ โอเค ตกไหม ไม่ตก ชิบหายแล้ว แล้วแม่งมันจะหมด มันจะไปนั้นแล้วนี่ จะมืดยังวะ ไหนๆก็เอานี้มาแล้วกูใช้คุ้มเลย ตัดให้หมดเลย คุ้มค่าจริงครับ คุ้มค่า คุ้มราคาจริง แม่งหมดยากแล้ว โอเค เฮ้ย ทำไมมัน มัน มัน มันคลึ้มคลึ้มเลยวะ อุ้ย ท้องฟ้าไม่ได้อยู่ในหัวแล้ว แกะตัวแรก แกะตัวแรก กูขอโทษ ขอโทษไม่ทันละ กูคาบแล้ว ผมจะหาต้นไม้ หาต้นไม้ที่แม่งแบบไม่ต้องขุดเยอะ อุ้ย ก่อลอยฟ้าไอ้เหี้ย อะไรเนี่ย แม่ง ผมต้องต่อขึ้นไปด้านบนแล้วอ่ะ มัน มันได้ ตรงนั้น part หน้า เราต้อง เราต้องจัดแล้วบนนั้น เราต้องจัดแล้วบนนั้นนะ part หน้าต้องจัดแล้ว วัว วัวหมู วัวหมู เฮ้ย ไม่มีแกะอีกสักตัวเลยเหรอ ถามจริง อีกสักสองตัว คุ้มเลยนะเว้ย ไม่กูโดดไม่ขึ้นนะเฮ้ย เออ ต้องเคลียร์พื้นที่ครับ ลงเลยแม่ง มันเดินมากู ไป แม่งดับพอดีเลย ไป จะตายแล้ว ไม่ได้ฆ่าอะไรเลยผม ไป เฮ้ย ทำไม มันจะเย็นๆแล้วตอนนี้ ยังไม่เย็นหรอก ประมาณบ่ายสอง ประมาณเริ่มไม่ร้อนเท่าไหร่แล้ว ใช่ไหมล่ะ ชัวร์สุดตอนเนี้ย คาบให้หมดเลย ก็มีอันนี้อยู่สองอัน เข้าไปในตู้เลย ผมได้มาละ ประตู ค้าไม่ได้ ค้าไม่ได้ ประตูต้องวางนี่ก่อน เดี๋ยวไม่ต้อง วางใหม่ โอเค นี่แหละ พัว สร้างหมด อุ้ยเย้ย เอาแล้วว่ะ เอาแล้ว มืออย่างนี้ มืออย่างนี้ว่าไง มืออย่างนี้ว่าไง เฮียนะผม ผม ผมไม่มีเนื้อเลยอะ ต้องการเนื้อ ผมเมาเนื้อ ต้องการเนื้อ ผมต้องการเนื้อ อืม โอเค เรารอดแล้ววันนี้ ถือว่าผมทำเวลาได้ดี แต่ผมโลภว่ะ ผม ผม ผมต้องการแบบ ออกไปเอานั้นไง หกอัน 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 อุ้ยแกะอายุสอง ให้พ่อเถอะลูก พ่อขอโทษ เวยเอ้ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ไปแล้ว อุ้ย มืด มืด มืดตื้อเลย ดูก่อน ดูก่อน อย่านะ อย่านะ อย่าแม้แต่จะคิดนะ บอกเลยนะ ไม่ได้กินนะ บอกเลยนะ อืม จะขาบอะไรแล้ววะ ผม ผมต้องการนั้น ผมต้องการท็อต เพื่อนกันมานานเนาะ ไม่น่าทำกันอย่างนี้เลยเนาะ น่ากลัวเหมือนกันนะพวกมึงเนี่ย โอ้โห ไอ้เหี้ย เอาของที่เป็นไปได้วะ เปิดแล้วเนี่ย ผมเดียวเวน พี่ครับ ใจเย็นก่อนครับพี่ ผมสร้างบ้านเสร็จแล้วว่ะ เอาซอมบี้ไปนี่ก่อน โอเครอดโอเค ผมปิดคลิปเลยแล้วกันนะ ผมเริ่มใจสลายแล้ว ผมเริ่มใจสลายตอนนี้ ผมเริ่มใจสลายแล้ว อย่าวางผิด อย่าวางผิด ท่องกับตัวเองมาก่อน โอเค ผมต้องปิดคลิปก่อน ก็สำหรับนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะ สำหรับนี้ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่ อี พี สองนะครับ สำหรับเกม Minecraft นะครับ โอ้ย บายละ บาย